สวัสดีครับ วันนี้เราจะกลับมาเล่น Winning Eleven Pro Evolution Soccer 2007 ต่อนะครับ ซึ่งระบบควบคุมผู้เล่นเราเป็นระบบ fix นะครับ ควบคุมผู้เล่นเพียงคนเดียวนะครับ ส่วนโหมดการแข่งขันเราอยู่ในโหมดซีรีส์ A ซีซั่นที่ 2 นะครับ ซึ่งนัดนี้จะเป็นนัดที่ 25 นะครับ อินเตอร์เราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกายาลี่ครับ มิลานจะไปเจอกับฟีออนะครับ โรม่าเจอลิเวโน่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับตารางคะแนนก่อนนะครับ อินเตอร์ยังคงนำอยู่นะครับ 66 แต้มนะครับ ตามด้วยมิลาน 64 โรม่า 58 นะครับ ฟีออ 44 ซามโดเรีย 44 อูเดเนเซ่ 44 ลาซิโอ 42 เมสซิน่า 39 นะครับ โตริโน่ 36 ปาเลโม 32 ปาม่า 30 เลจิน่า 30 เซียน่า 24 ลิเวโน่ 23 กายาลี่ 23 ลิเวโน่ 21 อตแลนตา 20 แอคโคลี่ 20 เอมโปลี 17 เอ้ย 11 แต้ม คาตาเนีย 11 แต้มเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปดูดาวซันโวครับ 17 ประตูครับ เคปโปของอินเตอร์ครับ โบนัสโซลี่ครับของซามโดเรีย 17 ลูก ตามด้วยโทนี่ของปีอ 16 นะครับ ตอตติโรม่า 16 นะครับ แล้วก็กาเจราดิโนของมิลาน 15 นะครับ บูซิมิกของโรม่า 13 อินซากี้มิลาน 11 นะครับ ลาควินต้าของอูเดเซ่ 11 นะครับ แล้วก็เซียเคียซ่า 11 ลูกครับ อาเดโน 10 ลูกครับ ของอินเตอร์ แอสซิสต์ยังไม่ได้ดูแอสซิสต์12 ลูกเป็นกาก้าไปแล้วครับ 12 ลูก แกตตุโซ่ 7 ตติ 7 นะครับ เดนนาโปลี 6 เดี๋ยวเราไปจัดตัวผู้เล่นก่อนนะครับ อินเตอร์เรามันจะมาในแผน 4-4-2 ครับ ส่วนกายาลี่จะมาใน 4-3-3 ครับ ดาวิดโซซ่าครับเดี๋ยวเราไปจัดตัวก่อนนะครับ นัดที่แล้วอาเดโนได้ลูกส้มหล่นเลยครับ แต่โดนเหลืองเดี๋ยวเราจัดประตูเอาประตูมือสองลงก่อนครับ ต้องหมุนวนครับ ถ้าเอาลงบ่อยๆความฟิตจะไม่เต็มหลอดเหมือนเคปโปนะครับ ดูเคปโปนะครับ ลงทุกนัดความฟิตไม่เต็มเลยนะครับ สีเขียว ความฟิตไม่เต็มแถมความเหนื่อยล้าสีแดงเต็มหลอดข้างล่างเลยนะครับ แต่เราจำเป็นต้องลงนะครับ เพราะเราไม่มีตัวเล่น เดี๋ยวนะครับ เป็น ไมคอนนะครับ โซลี่เป็นซ้าย ขวาเป็นเดยัน ในโคบ้า เป็นแม็กเวลเป็นซ้าย คอมปิโซ่เหรอครับเดอะเกา วีเอล่าจะ โอ้โหวีเอล่านี่ก็จะเล่นเหมือนไม่ค่อยออกครับ คอมปิโซ่คู่กับเดอะเกาไปครับ ประตู จูริโอเซซ่า อีวานคอนโดบาบูดิโซไมคอนแม็กเวลเดเกาคอมปิโซเดยันโซลารี่เคโป สลาตัน สำรองมีอาเดโนเลโคบ้า ครับ โคโค่ มีโคโค่ โคโค่นี่ลงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาฟิโก้เอาไว้เหรอครับ ก็โต้คูดออก เดี๋ยวไปจัดกัปตันทีมก่อนครับยกให้เคปโปครับ ฟรีคิกระยะไกลเป็นเดอะเกา เดอะเกาหรือคอมพิโซดี ส่งแม่น80 75เป็นคอมพิโซ ชูด เป็นเดยันเตะมุมข้างซ้าย เป็นเดยัน เตะมุมข้างขวา ข้างขวาก็มีแม็กเวล มีโซลารี่ ก็ได้ คอมปอโซก็ได้ คอมปอตก็ได้ครับลูกโทษเป็นเคปโป อินเตอร์เจ้าบ้านจะอยู่ชุดน้ำเงินดำนะครับส่วนกายาลี่ทีมเยือนจะอยู่ในชุดขาวนะครับ เดี๋ยวเรามา กายาลี่เล่น 4-4-2 ครับ เดลกอสโซเบอร์ 13 ศูนย์หน้ายังอยู่ครับคอตติ บูเบิล พานี่โอ้โหเล่น 4-4-2 นะครับ แต่เป็นกองกลางตัวรับ2ตัว ตัวกลาง2ตัวนะครับไม่มีปีกนะครับแต่ของเราจะมีปีกนะครับ เราดูกันเซตชุดนี้แน่นอนปะครับ อินเตอร์บุกก่อนนะครับเคลียร์จากซ้ายไปซ้ายไปขวาครับเริ่มเคลียร์ ครับ
A match that could shape up to be fast and furious.
สลา ตันส่งไป
A great one for the neutrals.
เดอะเกาครับส่งมาคอมปิโซมา
You never know quite what is going to happen in this game.
ไปครับส่งก่อนครับเดี๋ยวเบียดเสียศูนย์ครับว่าไงครับไมคอน
Maicon. Down the right flank.
โยนไหมครับไมคอนเคโปไปแล้วโอ้ไม่
Showed his defensive quality with that interception.
ถึงเคโป โอ้โหตัดไม่ได้ครับ
Del Grosso.
ตัดสิครับ
Still have the ball.
ตัดไม่ได้ครับ อ้าวพันโดบ้าเรา
Plays it back to the keeper.
ตัดมาก่อนครับพันโดบ้า อ้าวโห ล้ำหน้า
Yeah, he was offside there, to the massive relief of the opposition defenders.
ต้องอย่างนี้ ครับ
Solari controls it well.
โอ้โหเบาไปครับ
Great save, he did well there.
ไกลไป หน่อย
His right foot shot was well struck, but it wasn't good enough to beat the keeper.
ไกลไป หน่อยครับเคโปยิงไกลไป หน่อยครับ โอ้โห
Ball given away.
ไปครับ
Dejan Stankovic.
โอ้โหเดยันท้าอย่างนี้
Still with the ball. Good attacking position too.
ของกลางแล้วช่วยกันหน่อยครับ
Still going. Real chance here. Nice footwork. Del Grosso.
โอ้ได้อยู่ครับ
This is a dangerous throw-in for the defence to face.
แม่
Great opportunity to swing it over from the left there.
ต้องช่วยครับ เก็บโปต้องลงไปช่วยเลยครับ
Does well to keep the ball.
ไปครับค่อยๆสลาตันว่าไงครับ
Here's Ibrahimovic.
โอ้โห ไปครับ เดยัน
They can swing it in from the right wing.
โอ้โห เดยันเสียบอลอีกแล้ว ของหลังเราครับว่า ไงครับ
A great skill. Needs a sight of goal.
ลงไปช่วยกันหน่อยครับ
Can he get a decent cross in?
โอ้โหติดปลาย
Yes, he's off the keeper now for a corner.
ขาประตูครับ
At least he
ไม่รู้นัดนี้องค์ลงหรือไงครับผู้รักษาประตูมือสองเรา องค์ลงครับปกติไปแล้วครับ ไว้ใจไม่ได้เลยครับ
It's into the middle.
ประตู
With his head!
อ้า
It's over.
ว
Maybe couldn't control the ball enough on the shot.
กายาลี่เนี่ย ได้มงได้ยิงไปแล้วครับอินเตอร์ยังคลองไปไม่ถึงเลยครับอ้าวเหลืองหรือ
Maxwell. A mistimed lunge gave away a free kick.
เปล่าครับโซลา รี่
The yellow card is out here.
โอ้โห โซลา รี่
Booking for him, and he'll need to be careful now for the rest of the game.
ไป เสียบเขา ตัดครับโอ้โห
Sturdy defence here.
ตัดครับสลาตัน กองหลังแล้ว ไงครับ เหลืองอีกแล้วโอ้โห เกือบไปครับคอนโดบ้าใจเย็นๆครับ
Has taken a lenient view there. Here comes the cross.
โอ้โห
Just needs a yard. Cut out the pass.
โอ้โหเราตัดบอลขึ้นไปไม่ได้ครับ
Dealt with that threat well.
ไปเลยครับ
Dacourt.
ดาโกไปแล้วส่งไปสลาตันเลย
Ibrahimovic. 15 minutes to
โอ้โหสลาตันแหวกไม่ได้ โอ้โหเคปโปตัดไม่ได้ครับ
Ball. A clean take by the keeper.
กระเด็นไปซะก่อน
And makes it his.
กองหลังแล้วโอ้โหประตู
Keeper's there. He's made the right move and picks it up.
ไปครับสลาตัน
And Ibrahimovic.
โอ้โหทำไมไปไม่ได้เลยครับ
To win the ball.
สลาตันเนี่ยยังไงเนี่ย
Won the ball well. On the ball here.
โอ้เคปโปไม่ลงไปช่วยมันไม่ได้บอลซะมั้งเนี่ย
And he's off along the left touchline.
ไปเลยครับ
Possession here.
โอ้โหฟาวอีก
This looks like a promising cross. A poor attempt at a pass.
เอ้า
And he
ประตูโอ้โห
Keeper holds it. Here's Dejan Stankovic. Cordoba. And Crespo.
ไปครับ ส่งสิครับโอ้โหไม่ส่ง
Possession gained there.
ไปครับ
Dejan Stankovic. And Cambiasso.
โอ้โหหมดเวลาเสมอ 0-0 ครับครึ่งแรก อินเตอร์ไม่ได้ครองบอลเลยครับกองกลาง
Managers will be hoping to spark a number of their players into life during the break. What's your analysis?
Of the game, Trevor.
My suggestion to them would be to play a bit wider and long in generally, and I think then they'll come out on top.
ลูกนี้ครับ กายาลี่ ยิงครับหลุงโอ้ โหผู้รักษา
But so far their play's been limited, Peter.
ประตูเราองลงครับปกติเข้าไปแล้ว
So neither team making the break, it's 0-0.
ลูกนี้ก็เสียบเขาโดนใบเหลืองอีก โอ้โหไปให้เขายิงเลยครับ อินเตอร์ครึ่งแรกนี่ครองบอล47นะครับยิงไป1เข้ากรอบ1นะครับ เหลือง1ใบครับ ส่วนกายาลี่นะครับครองบอล53นะครับยิง3เข้ากรอบ2ยังไม่เป็นประตูนะครับ คู่ที่จบแล้วก็มีแอคโคลี่แพ้อูดิเนเซ่ไป 0-2 คาตาเนียแพ้คิโวไป 1-2 ปาเลโมชนะโตริโนไป 4-1 เมสซิน่าแพ้ปาม่าไป 2-3 มิลาน 1-1 อยู่นะครับเดี๋ยวเราต้องแก้เกมครับ ไอเหลืองซะได้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูแผนก่อนนะ เซนเตอร์เราต้องเปลี่ยนจากเซนเตอร์เขา เราไม่ใช้เซนเตอร์เราใช้ บุกด้านข้าง อ๋อไม่ใช่เราต้องบุกด้านข้างเขาไม่มีปีก เราต้องบุกข้างล่างซ้ายขวา บุกทั้งซ้ายทั้งขวาเรามีปีก แต่จะทำได้จริงหรือเปล่าเพราะปีกโดนเหลืองบายๆแล้ว ครับ ไปครับเริ่มครึ่งหลังครับ โอกับสี่เหลี่ยม
We're off. Will the second half provide more excitement for the fans here?
ตัดไม่ได้ ครับ
The sides have been changed for the second half.
ตัดสิครับ
He's well beaten to the ball there.
โอ้ โหไม่ถึง
He's cut the pass out beautifully.
เก็บบอลมาครับ ไมคอนส่งสิครับ
Don't give it away there.
โอ้โหไม่ส่ง
He cut that one out very well.
โอ้โหไปไม่ได้ซะอีก
He cut out the pass.
โอ้โห
Worked really hard to get the ball back then.
เคโป ช้าไปหน่อยครับ หมุนตัวไม่ทันครับ
Del Grosso.
ตัดไม่ได้ครับ โอ้โห ผิวกันเหลือเกินครับกายาลี่ ได้อยู่ครับ
Ball one, good defending there. Maicon.
โอ้โห
Great work to win the ball.
สมัยส่งมาจังหวะมันขาดขาดเกินเกินอย่างนี้ละไมคอน
Poor ball cut out.
And Dejan Stankovic.
มาเคปโปเนี่ยครับรออยู่เนี่ย
Crespo. Chance to cross.
ได้เตะ มุมครับ
The referee has given a corner kick.
ได้เตะมุมครับได้เตะมุม
Places the ball for the first corner of the game.
เคปโป
It's into the face of goal.
เข้าหัวหน่อย เถอะครับโอ้โหไม่เข้าครับ
Clearance gathered in the final third.
โอ้ โหเบียดสู้เขายังไงวะเนี่ย
That's well cut out.
เคปโปยังได้อยู่ครับ ไปครับคอมพิโซ
Cambiasso.
โอ้โห
Stayed on the ball, great position to attack.
ยิงสิ รอซ้ำอยู่แล้วโอ้โห
Into the penalty area. And they have a throw in deep in the opposition half.
He's set up nicely for the cross here.
โอ้โห
The defence has done well so far.
ไม่ถึง อือหือ ของหลังเราช่วยกันดีๆหน่อยครับ
A really careless pass there.
ไปครับ
Cambiasso. Here's Crespo.
โอ้ โหฟาวสิครับอย่างนี้เหลืองไหม
Free kick given by the referee.
โอ้โห
A decent ball in.
โอ้โหสลาตันโอ้โหล้ำหน้า
Clearly a foul.
โอ้โหฟาว
Maxwell.
แม็กเวลได้ไหม อือหือไม่ครับช่วยกันไล่เลย
Good opportunity to swing it over from the right there.
ประตูอย่าวะ
Managed to cross, but no one there at the end of it.
โอ้โห เสียวเลย อ้าว
Into the danger area. We're almost in the final quarter of an hour. Solari. Lovely control with the chest.
โอ้โห โปโอ้โห ตัดไม่ได้ อ้าว ของหลังเราเล่นอย่างนี้ซะแล้ว
Poor ball cut out.
โอ้โห เจาะกายาลี่ไม่เข้าเหรอนัดนี้
Burdisso.
อ้าวโห เล่นอย่างนี้กันซะแล้ว
Cambiasso. Crespo.
โอ้โห
Chopped him down there.
เหลืองครับอย่างนี้ว่าไง
Gave away a free kick.
ครับเนี่ยเล่นเก็บ เคปโปแล้วนี่หว่า
Gets a yellow card. It was a bad tackle, and the referee has taken exception to it. He says that is bad enough for a booking.
เดี๋ยวเคปโปเลยดีกว่าครับ
And Crespo.
ไปครับ โอ้
Solari.
โห
Still their ball, good attacking position too. Concedes a throw in a dangerous position too.
เอฟโปรอแล้วครับ
They're moving well down the left-hand side.
โอ้โหไม่ถึงครับ
Picked off, real chance.
ไปครับ สลาตันโอ้โห
Ibrahimovic.
สลาตันไม่ยิงผิดหวังเหลือเกินครับลูกนี้
It's still goalless with only 5 minutes to go now.
อ้าว
Held on to the ball there. Burdisso. Maicon. Here's Crespo.
ไปครับ
Dacourt.
ไปครับ
Maxwell.
โอ้โหยิงสิ ครับ
Within shooting range. Receives a pass.
โอ้โหไปไหนวะน่ะ
Cambiasso. Here's Dacourt. They're defending well, very well indeed.
โอ้โห หมด เวลาครับเสมอ
He blows his whistle and the match is all over.
ไป 0-0 ครับโอ้โห
The game ends in a draw, but the supporters won't be too disappointed. There was plenty of passion, plenty of intensity on display here.
ไม่ ส่งให้สักทีครับโอ้โห
It was a game you'd have had them down to win today, Trevor. They didn't play badly,
ลูกนี้ครับองลงครับ
very little
ถ้าไม่ลงโดนไปแล้วครับ
And that's the end of tonight's broadcast with me, Peter Brackley,
ลูกนี้ก็ไปเสียบเขาจน
and my co-commentator, Trevor Brooking.
ได้เหลืองโอ้ โห
Oh, it's been a good evening's football. And there's just time for me to say goodbye, and we'll see you at the next game.
ลูกนี้ก็ ตั้งป้อม เลยครับ อินเตอร์มาบ้างครับเคโป โดนเสียบเหลืองไปครับ ส่งให้สลาตันลูกนี้โอ้โหสลาตันยิงเลยไม่เลี้ยง ครึ่งหลังนี้อินเตอร์ครองบอล 50% นะครับ ยิงไป2เข้ากรอบ2ไม่เป็นประตูครับ เหลือง1ใบครับกายาลี่ครองบอล50นะครับ ยิงไป3เข้ากรอบ2ไม่เป็นประตูครับเหลืองคนละใบครับ โอ้โหอีวานคอนเดอบ้าครับ เกโปเล่นไม่ออกครับก็พวกไม่ส่งให้ เอ้ย นี่นะครับโซลลี่โดนเหลืองนาทีที่22ครับ ซีมิโดนะครับโดนเหลืองเหมือนกันนาที79ครับ Area ผู้เล่นนะครับ เปอร์เซ็นต์ของบอล 50% ครับอินเตอร์กายาลี50นะครับ0ถึงนาทีที่15นะครับอินเตอร์ครองบอล 42% นะครับ กายาลีครองบอล 58% นะครับ นาทีที่15ถึงนาทีที่30นะครับ อินเตอร์ครองบอล 51% นะครับไม่ใช่อินเตอร์ครองบอล 48% นะครับ กายาลีครองบอล 52% นะครับ นาทีที่30ถึงนาทีที่45นะครับ อินเตอร์ครองบอล 49% นะครับ กายาลีครองบอล 51% นะครับ เริ่มครึ่งหลังนะครับ อินเตอร์ครองบอล 47% นะครับ กายาลีครองบอล 53% นะครับ นาทีที่60ถึงนาทีที่75นะครับอินเตอร์ครองบอล 44% นะครับ กายาลีครองบอล 56% นะครับ นาทีที่75ถึงนาทีที่90นะครับ อินเตอร์ครองบอล 66% นะครับกายาลีครองบอล 34% นะครับ เคโปยิงนาทีที่8ไม่เข้าครับ กายาลีก็ยิงเหมือนกันนะครับดาวิดซา โอซ่านะครับมียิงนะครับ area ผู้เล่นนะครับฝั่งอินเตอร์ก่อนนะครับ attack บุกโอ้โหอินเตอร์บุกได้หน้าหัวกะโหลกกับถึงกลางสนามนะครับขีดเดียวครับ แย่มาก ป้องกันกลางสนามทั่วเลยครับฟรีทุ่ม3ฟรีคิกได้2นะครับ ไม่มีประตูนะครับเหลือง1ใบนะครับ corner kick ได้1ครั้งข้างขวานะครับ กายาลี่ทีมเยือนนะครับ area ผู้เล่นนะครับ โอ้โหกายาลี่บุกได้มากกว่านะครับ จอยมีปัญหานิดนึงนะครับ จอยมีปัญหาครับ กายาลี่นะครับบุก เป็นสีเขียวๆได้เยอะกว่าอินเตอร์อีกนะครับเราครองบอลไม่ได้เลย ป้องกันกลางสนามที่เยอะกว่าเราอีกครับ ทุ่ม2ครั้งฟรีคิก ฟรีคิก4ครั้ง ไม่มีประตูนะครับ1ใบเหลือง corner kick ได้1ครั้งข้างซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลการแข่งขันนะครับ ผลการแข่งขันนะครับแอคโคลี่แพ้อูเดเนเซ่ไป 0-2 นะครับ คาตาเนียแพ้คิโวไป 1-2 นะครับปาเลโมชนะโตริโนไป 4-1 นะครับเมสซิน่าแพ้ปาม่าไป 2-3 นะครับ เรจิน่าชนะเอมโปลีไป 1-0 นะครับ มิลานชนะฟิออเรนติน่าไป 4-2 นะครับ เซียน่าแพ้แอตแลนตาไป 1-2 นะครับ ซามโดเรียแพ้ลาซิโอไป 1-2 นะครับ ริเวโนแพ้โรม่าไป 0-4 นะครับอินเตอร์เสมอกายาลี่ไป 0-0 นะครับ เล่นไม่ออกครับเดี๋ยวไปดู ตารางคะแนนนะครับ โอ้โห ปัญหามาแล้วครับ ลูกได้เสียสู้มิลานไม่ได้ครับ มิลาน 67 แต้มนะครับ อินเตอร์ 67 แต้มนะครับแต่ประตูได้เสียเราสู้มิลานไม่ได้นะครับมิลานยิงไป 70 เสีย 18 ได้ 52 ลูกนะครับ อันดับ 3 เป็นโรม่านะครับ 61 อูเดเนเซ่ 47 นะครับ ลาซิโอ 45 นะครับปีอ 44 นะครับซามโดเรีย 44 นะครับ เมสซิน่า 39 นะครับ โตริโน่ 36 นะครับ ปาเลโม 35 นะครับ ปาม่า 33 กายาลี่ 33 เซียน่า 24 นะครับ คีโว 24 กายาลี่ 24 นะครับ ริเวโน่ 23 แอตแลนตา 23 นะครับ แอคโคลี่ 20 เอมโปลี 11 คาตาเนีย 11 นะครับ ดาวซันโวนะครับโอ้โห เจอราดิโนมาแล้วครับ เคโปยัง 17 ประตูอยู่นะครับ เจอราดิโน่ 17 ประตู โทนี่ 17 นะครับ โบนาโซลี่นะครับ 17 ตอตติ 17 นะครับ แอสซิสยังคงเป็นกาก้าอยู่นะครับ 12 ลูก เดี๋ยวเราไปดูนัดหน้านะครับ นัดหน้าเราจะเจอลาซิโอ มิลานไปเยือนที่เอโวเวโรนานะครับ ปัญหามาแล้วนะครับ เราต้องชนะนะครับ ถ้าไม่ชนะนี่มิลานจะขึ้นนำแล้วนะครับ ทั้งประตูได้เสียทั้งแต้มเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการแข่งขันแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ